ช่วงนี้มีงานที่เมืองทองบ่อย เลยแวะมาพักค้างคืนที่โรงแรมพรีโมรีสอร์ทชอบบรรยากาศของที่นี่มากครับชิลสุดๆ และที่สำคัญค้างคืนถูกมากแค่หลักร้อยเท่านั้นพรีโมรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่ใกล้เมืองทองมากๆ ไม่เกิน 10 นาที มีห้องพักให้เลือกทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักสวยสะอาดโปร่งโล่งสบาย มีต้นไม้และทีวีขนาด 55 นิ้ว แอร์ใหม่นอนดูทีวี Netflix เย็นฉ่ำสบายใจ มีห้องน้ำสะอาดมากๆ น้ำไหลแรงใช้ได้เลยครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีให้ครบครันเลย สามารถเช็คอินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ และยังสามารถ late check out ได้อีกด้วย หากทำธุระไม่นาน ก็สามารถเปิดเป็นรายชั่วโมงได้เลย ห้องพักพักได้ 2 คน หากคนที่ 3 จะเข้าพักด้วย ก็จ่ายเพิ่มแค่ 200 บาทเท่านั้น ห้องพัก 1 หลังสามารถจอดรถได้ 2 คัน ทั้งด้านหน้าและด้านข้างของห้องพักของเราเลยครับ ไม่ต้องเดินไกล รถตู้ รถ 6 ล้อ ก็สามารถจอดได้สบายๆ ไปสนามบินดอนเมืองก็ไม่ไกล จะไปอิมแพคเมืองทองธานีก็ใกล้มากๆ พิกัดสี่แยกสวนสมเด็จปลายสะพานนวลฉวี ปากเกร็ดนนทบุรีเลยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.